Fortune เข้าใหม่ไมล์80,000ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner โฉม TRD ขับ 4 เครื่อง 2.8 นะคะ ท่านไหนกำลังเล็งหารถเร็วๆ แรงๆ ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้สวยมากพร้อมใช้ไมล์น้อยสุดๆ ตัวล้อเป็นขอบ 20 นะคะ ลายสายฟ้าทรงเดิมๆ จากศูนย์เลยยางเป็นยางปี 2023 ท่านไหนสนใจคันนี้มาไวไปไวสุดๆ รีบดูรีบตัดสินใจ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทรายเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกระบะมือสองทรายเพชรยนต์นะคะ เข้ามา 10หมด 10 จริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ คันนี้เป็น Toyota Fortuner รถปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้น คันนี้เป็นรุ่น TRD นะคะ เครื่อง 2.8 ขับ 4 ตัว Sigma 4 เลย ท่านไหนสนใจกำลังเล็งหานะคะ บอดี้สีขาวมุกหลังคาดำคันนี้ตัวท็อปสุด รีบดูรีบตัดสินใจตอนนี้นะคะ วันที่ 30 เดือนพฤษภานะคะ 2567 ก็รถเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนะคะ ก็ยังไม่ติดจอง คันที่แล้วมานะคือส่วนมากเนี่ยมา 2 วัน 3 วันก็ติดจองแล้วนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รีบมาดูรีบมาชมนะคะ แล้วก็มาทดลองขับได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่ที่ย่านมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 แล้วติดต่อมาหาทรายได้เลย LINE ID SAI 12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 090-297-0834 นะคะเอาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาชมขออนุญาตเริ่มจากด้านหน้า ไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ โปรเจคเตอร์แบบหลอด LED ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวไฟ daytime ก็เป็นหลอด LED เช่นเดียวกันนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีไปให้ได้ใช้นะคะสำหรับความสว่างของไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แน่นอนคือ Fortuner เนี่ยเราเห็นกันมาเยอะแล้วนะคะ ไฟเนี่ยส่องสว่างเป็นเส้นตรงนะคะ ตัวนี้ก็ไฟหน้าไม่เคยมีการขัดมาสภาพสวยใหม่นะคะ ด้านหน้านะคะ หน้ากระจังด้านในจะเป็นสีดำเงานะคะ สีดำเมทัลลิก ตัดด้วยขอบสีโครเมียมแบบนี้คันนี้คือสวยงามมากๆ รับรถมาไม่กี่วันนะคะทำน้อยมากๆอย่างมากก็คือล้างปัดฝุ่นนิดเดียวเท่านั้นเอง ตัวสีตัวถังไม่ได้ทำเลย สีขาวมุกเดิมๆจากศูนย์แบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกพร้อมกรอบสวยๆไปให้ได้ใช้ คันนี้คือเห็นทะเบียนแบบนี้คือทะเบียนเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นทะเบียนสงขลานะคะ ก็ตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องนะคะ เปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพอยู่ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ป้ายทะเบียนเดี๋ยวจะส่งตามไปไม่กี่วันนี้เองนะ ก็คือเดี๋ยวจะรีบเดินเรื่องให้นะคะสำหรับคันนี้ก็รถเพิ่งเข้า ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกรุ่นที่มีไฟด้านล่าง ตรงนี้นะคะ แล้วก็โลโก้โตโยต้านะคะ เช็คได้ด้านล่างตรงนี้เลยงานแท้งานเดิมจากศูนย์ ด้านบนนะคะ จะเป็นสีเดียวกับหลังคา จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะคะดำเงาแบบนี้สวยๆเลยนะคะ บอดี้ต่างๆ ก็ไม่ได้มีรอยขูดขีดใดๆ ตัวเบ้ามือเปิดนะคะ ก็มีไปให้ได้ใช้กันบางคันไม่มีนะ แต่ว่าคันนี้คือติดมาให้แล้วสวยพร้อมใช้นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ จะเป็นแบบนี้ ระบบสตาร์ทก็จะเป็นระบบ push start นะคะ กดปุ่มสตาร์ทเนาะก็คือใช้ง่ายใช้สะดวกมากๆสำหรับคุณผู้หญิงที่กุญแจอยู่ในกระเป๋าไม่สะดวก หยิบขึ้นมานะคะ ก็เอากระเป๋ามาใกล้ๆแล้วก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ยางคันนี้ยางใหม่มาก เอาไปคือใช้ได้เลยลูกค้าไม่ต้องเอาไปขัดสี ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าสวิตในจุดไหนแล้วนะคะ เราก็สวิตให้ลูกค้าได้ครบทุกจุดเลย คันนี้ก็ได้เป็นล้อขอบ 20 นะคะ ลวดลาย ของแท้เดิมๆจากศูนย์เลยลวดลาย TRD แบบนี้นะคะ ยางเป็นยางปี 2023 ซูมไปจนถึงด้านในนะคะ โครงหลักรถด้านในก็ไม่มีประวัติตัดต่อใดๆ คันนี้ก็คือตัวเล่มเดิมนะคะ แล้วก็เลขตัวถังเป็นเลขเดิมนะ เช็คได้จากเลขคัสซีเอามาเทียบกันได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่มั่นใจนะคะ สามารถเอารถไปเช็คได้ที่ศูนย์นะคะ ก็ถ้าสมมติว่ามีประวัติตัดต่อโครงสร้างสับเปลี่ยนเครื่อง หรือว่ามีการดัดแปลงในส่วนไหนที่มันไม่ตรงปกนะคะ ไม่ตรงตามที่ทรายแจ้งไป ก็สามารถมาแจ้งได้เลย เรามีรับประกันในส่วนนี้นะคะ แล้วก็เรารับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนเลย คันนี้ก็สวยงามพร้อมใช้นะคะรถถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะ แล้วก็บันไดข้างคันนี้ก็ไม่มีรอยขูดขีด กับขอบฟุตบาทใดๆนะคะ แล้วก็ซูมไปจนถึงด้านใน ตัวโครงด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีตัดต่อใดๆ คันนี้คือด้านล่างสวยงามมากๆ ไม่เคยมีการเคาะ ไม่เคยมีการซ่อมมา ตัวเลขคัสซีที่ทรายแจ้งไปเมื่อสักครู่เช็คได้ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างตรงคัสซีฝั่งขวาเนาะ ก็ไม่มีรอยขูดออกแล้วตอกใหม่เนาะประมาณนี้นะคะ คันนี้สวยงามมากๆเลย แล้วก็ตัวล้อด้านหลังนะคะ คนขับคนเดิมคือขับเก่งมาก ไม่มีรอยขูดขีดใดๆ ยางเราก็จัดไปให้แล้วนะคะ ยางก็คือล้อขอบ 20 เนาะ แล้วก็ตัวยางหน้ายางแบบเล็กๆ แบบนี้นะ ทรงเท่มากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะ ไฟท้ายคันนี้ก็จะเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ จะเป็นโคมนำแสง ที่เห็นเส้นๆตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจะเป็นโคมที่นำแสงเวลาเปิดแล้วเนี่ยมองในระยะไกลๆนะคะ ก็ทราบเลยก็คือรู้เลยว่าจะเป็นFortuner เนาะเขาจะเป็นท้ายเอกลักษณ์มากๆนะคะ ด้านหลังโลโก้ต่างๆ คาดเอวหลังทรง TRD นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยตัวหนังสือ Fortuner สีโครเมียมนะคะ ประมาณนี้เนาะ คันนี้ก็สวยงามพร้อมใช้ สีนี้โฉม TRD ก็คือตอนนี้เหลือคันนี้คันเดียวนะคะ สเกิร์ตล่างนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ต่างๆ ก็ติดไปให้ครบๆเลย ตัวโลโก้ TRD Sportivo นะคะ ตัวโลโก้ตัว Sigma 4 นะคะ โลโก้เครื่อง 2.8 ก็มีติดไปให้ ด้านหลังกระจกแท้เดิม คันนี้อะไหล่แท้ศูนย์ทั้งคัน เช็คได้เลยนะคะ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ทุกจุดเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับทรายเรียนเชิญเลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วติดต่อมาหาทรายได้เลยนะ Line ID SAI 12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะ ในส่วนของล้อฝั่งซ้ายจอดเทียบซ้าย ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะคะคันนี้ลูกค้าท่านไหนได้รับไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนสำหรับรอบนี้ทรายแจ้งเลยนะก็คือรอบที่แล้วเนี่ยไมล์อยู่ประมาณ 90,000 ไมล์100,000ก็มีนะคะแต่คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองท่านไหนคว้าได้รีบคว้านะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีอายุงานเกินปีนะคะคันนี้ก็จัดยอดได้เต็มจัดยอดได้ท่วมนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะอ่ะเราไปดูภายในกันบ้างนะคันนี้ก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแล้วนะคะเบาะด้านหน้า ตอนนี้ก็เบาะนะคะก็คือถอดไปทำสปาอยู่เนาะลูกค้าไม่ต้องตกใจไปนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูระบบไฟฟ้าด้านล่างกันก็ไม่มีตัดต่อใดๆคันนี้คือระบบไฟฟ้าเดินเดิมปกตินะคะน็อตก็คือเดิมๆสวยๆเลยนะคะแล้วก็ตัว เบาะฝั่งขวาก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งซ้ายก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าประมาณนี้เนาะแล้วก็คอนโซลหน้านะคะกับตัว คอนโซลกลางกับตัวพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นลวดลายเดียวกันก็คือจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้นะคะประมาณนี้เลยแล้วก็แอร์แบ็กคันนี้มีให้ทั้งหมด7ใบนะคะด้านหน้า5ด้านหลังอีก2ทั้งหมดเป็น7นะคะแผงประตูนะด้านข้างก็จะมีไฟตรงนี้นะคะทั้ง2ทั้ง4บานเลยรวมประตูด้านหลังด้วยนะคะประมาณนี้ โอเคนะคะด้านหลังก็จะมีปุ่มล็อกเด็กให้ประมาณนี้นะคะล็อกกันเด็กเปิดเนาะ ตรงแผงประตูก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ TRD อยู่นะคะตัวยางต่างๆก็ไม่เคยมีการแกะงัดแงะใดๆยางนิ่มๆใหม่ๆสวยๆเลยนะคะประมาณนี้ ในส่วนของเบาะฝั่ง เบาะด้านหลังนะคะเบาะแถวที่2เนาะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักแขนนะคะมันจะมีที่วางแก้วด้านในด้วยถ้าจะใช้ก็กดนะคะแล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ถ้าไม่ใช้ก็เก็บแล้วก็พับขึ้นแบบนี้เลยนะคะที่รองศีรษะก็จะเป็นรุ่นแบบถอดทำความสะอาดได้นะคะประมาณนี้3จุดคันนี้เป็นรถจดทะเบียน7ที่นั่งนะคะแล้วก็ ท่านไหนอยากที่จะขนของด้านหลังเยอะๆนะคะก็สามารถเปิดได้คันนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากที่จะเพิ่มช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคันนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะก็คือพับลงแล้วก็แขวนขึ้นแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งได้เลยแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะเช็คยังไงคันนี้เคยโดนชนท้ายมาไหมนะคะในส่วนของบานพับด้านบนนะก็คือตัวบานพับกับตัวถังจะต้องเป็นสีเดียวกันนะคะคันนี้ก็คือสวยผ่านแล้วก็เม็ดอาร์คต้องคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะยาวไปจนถึงด้านล่างนะคะตรงนี้ก็ต้องมีเม็ดอาร์คกลมๆสวยๆคือถ้าสมมติว่าลูกค้าไปเช็ครถมือสองแล้วเคยเกิดการชนท้ายมานะคะชนปึ้งเข้าไปแล้วเขาเคาะแล้วเขาทำสีในส่วนตรงเนี้ยนะคะจะเห็นแบบไม่คมไม่กลมไม่สวยไม่ชัดแบบนี้นะแล้วก็คันนี้นะคะไฟท้ายก็เป็นงานเดิมแท้ยี่ห้อสเตนเล่ตรงนี้นะคะกันชนท้ายตัวน็อตเป็นน็อตเดิมๆไม่เคยมีการขันไขงัดแงะออกมานะคะแผ่นรองด้านหลังก็มีติดไปให้ครบๆรองกันเปื้อนตรงนี้เนาะพลาสติกต่างๆนะคะจุดไหนที่ สมควรได้นะคะ ได้หมดอย่างเช่นพลาสติกปิดตรงนี้พลาสติกคุมน็อตด้านล่างนะคะ ปิดน็อตก็คือไม่มีขาดหายไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เบาะคู่หน้านะคะ เราถอดไปทำสปาอยู่ ท่านไหนอยากจะเข้ามาดู อยากจะเข้ามารับชมนะคะ แจ้งทรายมาได้เลยนะ เดี๋ยวทรายจะรีบ ติดต่อทีมช่างนะคะ ประสานงานให้มาเอาเบาะมาใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของออปชันคันนี้นะคะ คือน่าสนใจมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพง JBL ทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้าน หน้าตรงนี้ตรงคอนโซลนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องเล่นรุ่น JBL เช่นเดียวกัน ท่านไหนเป็นสาวก JBL อยู่แล้ว คันนี้ถูกอกถูกใจกันแน่นอนนะคะลำโพงกระหึ่มทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันในส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง คือแน่นอนนะคะ ตัวขับ 4 ตัวท็อปสุดนะคะ พวงมาลัยต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็จะได้เป็นระบบ push start เนาะตามที่ทรายสตาร์ทให้ดูเมื่อสักครู่เลยนะคะ เลขไมล์จริงคันนี้ก็อยู่ที่ 8975 กิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่เคยมีการกลับไมล์กอไมล์ไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้แล้วเราก็มี การ warranty หลังการขายด้วยมีรับประกันนะคะ ว่าคันนี้คือไม่เคยมีการกลับไมล์กอไมล์สับเปลี่ยนตัวเครื่องมารถคันนี้ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอแจ้งได้เลย รับซื้อคืนแบบเต็มจำนวนนะคะ คันนี้ก็นัดหมายอยู่ที่ 87,816 กิโลนะคะ ก็ขับได้อีกประมาณ 7,000 ประมาณ 6,000 ปลายๆนะคะ คันนี้ประวัติ warranty จากศูนย์หมดอาจจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้คือยังเข้าศูนย์ตลอดอยู่เนาะประมาณนี้ แล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัย เป็นตัวมี multifunction นะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายต่างๆ แล้วก็ด้านหลังมี Paddle Shift นะคะ สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้สั่งงานที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะ ตัวการปัดน้ำฝนนะคะ ปรับช้าปรับเร็วปรับออโต้นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ ตัววิทยุนะคะ ตามที่แจ้งไปเครื่องเล่นเป็นรุ่น JBL เนาะแล้วก็มีจอแสดงผลกล้องถอยสำหรับคุณผู้หญิงหรือท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกในการกะระยะด้านหลังนะ ถ้าเราใส่เกียร์ R เกียร์ถอยแล้วนะคะ กล้องถอยก็จะทำงานแบบนี้พร้อมเส้นกะระยะให้ลูกค้าได้ใช้งานกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอร์คันนี้จะเป็นแอร์แบบปรับออโต้เนาะปรับลมปรับทิศทางลม ปรับความ แรงของลมนะคะ น้ำยาแอร์อุณหภูมิต่างๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มขับ 2 ปุ่มขับ 4 นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถต่อ AUX ต่อ USB หรือว่าจะชาร์จแบตนะคะ ประมาณนี้เนาะฟังก์ชันก็ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ปรับออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ที่วางแก้วก็สภาพสวยๆใช้งานปกติเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Eco Mode ปุ่ม Power Mode เอาไว้ให้ได้ใช้งานกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มการลื่นไถลนะคะ แล้วก็จะตรงนี้จะเป็นปุ่ม Auto Start Stop นะคะ ตรงเนี้ยคือเวลาที่เราอยากจะใช้นะคะ สงสัยว่ามันคือปุ่มอะไร มันก็คือเวลาที่เราจอดติดไฟแดงนะคะ เหยียบเบรก ถ้าเราให้ปุ่มนี้ทำงานอยู่เนี่ย รถมันจะดับอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มการประหยัดน้ำมันนะคะ ต่างๆ ลดการปล่อยไอเสียเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะใช้นะคะ เราก็กดปิดได้เลยนะคะ ท่านไหนสงสัยก็สามารถมาสอบถามทรายได้เลยนะคะสำหรับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเนาะแล้วก็เกะบนนะคะ เกะบนมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวกเอกสารนะคะ ที่เกี่ยวกับรถคันนี้อย่างเช่นสำเนาเล่มนะคะ ในส่วนของคันนี้เนี่ยคือถ้าพรบภาษีใกล้จะหมด เราต่อให้ลูกค้าได้เลยนะคะ อยู่แล้วเนาะสำหรับคันนี้ก็ แอร์แบ็ก7ใบนะคะ แจ้งไปแล้วแล้วก็กล่องแว่นนะคะ คันนี้ก็ไม่มีแตกหักใด ๆ ตัว บังแดดนะคะ ใช้งานปกติเปิดแล้วก็มีไฟด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะระบบไฟฟ้าไม่มีเสียหายเลยสำหรับคันนี้ ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามทรายได้เลยนะคะ Line ID SAI 12799 นะคะ หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวเครื่องใต้ฝากระโปรงกันเลยค่ะ เปิดฝาหน้าออกมาแล้วนะคะ คันนี้คือมีการติดตั้งโช้คฝาหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเปิดแล้วก็เอาขาค้ำมาค้ำเลยนะ คันนี้ก็คือเปิดแล้วก็คือเปิดค้างได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ฝากระโปรงงานแท้งานเดิมโลโก้โตโยต้าเช็คได้จากด้านในนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนสภาพ 99.99% สุดๆ เพราะแล้วไม่ได้มีฝุ่นผงอะไรร่วงออกมานะคะ เม็ดอาร์คกลมๆ คมๆ สวยๆ ตะเข็บเดิมๆ จีบสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แผงจิ้งหรีดด้านในนะ ไม่ได้มีแบบว่าไหม้แดดกรอบแดดเลย คันนี้คือเราดูแลรถดีมากนะคะ แล้วก็ตัวหม้อลมเบรกท่อแป๊บอลูมิเนียมต่างๆ ปั๊ม ABS หม้อกรองอากาศก็มีติดไปให้ครบๆสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักใดๆ แล้วก็หม้อน้ำงานแท้เดิมมีโลโก้นะคะ กระปุกพักน้ำต่างๆ ก็ไม่ได้มีรอยรั่วซึม กระปุกน้ำมัน power ตรงนี้ก็ไม่มีรอยรั่วใดๆ คันนี้สวยงามพร้อมใช้ ฝาครอบเครื่องก็มีติดไปให้ครบๆเลย แผ่นเพจตรงนี้ไม่เคยมีการแกะมา ตัวเลขนะคะ ตัวสีตัวถังต่างๆ ก็เป็นเลขเดิมตรงกับหน้าเล่มหน้าเครื่องเลยนะคะ แล้วก็โครงด้านหน้าตรงนี้ไม่เคยผ่านการชนมาจะเป็นสีเดียวกันทั่วทั้งคัน ตั้งแต่ช่วงหัวฝั่งขวา ช่วงหัวฝั่งซ้ายยาวไปจนถึงช่วงหัวฝั่งขวาเลยประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็น สีที่แบบว่าตัวกันกระแทกด้านบนเนาะมา ก็คือเป็นงานเดิมๆติดมาจากศูนย์แบบนี้เลย ไม่เคยมีการเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ตัวแผ่นปิดด้านบนหน้ากระจังคันนี้ก็คือเป็นน็อตเดิมกิฟเดิมจากศูนย์ทุกตัวนะคะทรายเช็คให้แล้วคันนี้ก็สวยงามพร้อมใช้ไฟหน้างานแท้เดิมจากศูนย์เป็นยี่ห้อไทยโคอิโตะไม่เคยมีการเปลี่ยนมาคันนี้คือไม่เคยมีการโดนหน้า ไม่เคยมีการเปลี่ยนอะไรชิ้นไหนเลย ทุกชิ้นเป็นอะไรเดิมๆจากศูนย์นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner รถปี 2019 โฉม TRD ขับ 4 เครื่อง 2.8 ตัว Sigma 4 เลยตัวท็อปสุด บอดี้ขาวมุกหลังคาดำนะคะ คันนี้ราคา 1,100,000 บาท สำหรับท่านไหนที่สนใจซื้อสดก็มี VAT 7%เนาะ แต่สำหรับท่านไหนที่อยากจะจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดยอดได้ท่วมฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อยู่ที่เดือนละ 17,000 18,000 นะคะ ประมาณนี้เนาะท่านไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามทรายได้เลยนะคะ Line ID SAI 12799 หรือว่าด่วนโทร 0902970834 นะคะสำหรับวันนี้ทรายกับ Toyota Fortuner เข้าใหม่คันนี้สภาพสวยๆเลยน่าใช้มากๆ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าท่านไหนชอบทรายฝากกดไลค์ถ้าท่านไหนถูกใจอยากให้กำลังใจก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ